ที่จะสมทานเอาสินแปดก็สมทานสินแปดเลยที่จะทมทานเอาสินห้าก็สมทานเอาสินห้าก็จะให้ไปพร้อมๆกันนะโมตตะวากาวโตอระโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรดังกชามีธรรมสรนังกชามีสังฆสรนังกชามี หุติยามปีพุทธองสรนองกชามีหุติยมปีธรรมองสรนองกชามีหุติยามปีทรงคองสรนองกชามี ตติยมปีพุทธองสรนองกชามีตติยมปีทธองสรนองกชามีตติยมปีหอองสรนองกชามีตาติยมปีสังขงสรนองกชามี ติสารณาขมันังนิทิตังปานาติปาตาเวระบณีสิกขาปทางสะมาธิยามี อตินนาธานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามีอิานเวรมณีสิกขาทังสมาธิยามีอพระมาจริยาเวรมณี สิกขาปทังสมาธิยามีขามิสุมิจาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามี โมสะวาทาเวรามณีสิคขาปัทังสมาธิยามีสุระ มัชฌปมาตทาเวรามณีสิกขาปัตหังสมาธิยามี วิกรโพชนาเวรมณีสิกขาปทังสมาธียมีนาจาริตา วาติตาวิสุกาทัศนนามาราฮันธาวิเรปนาธารนามันนาวิภูสนาฐานา

เวรามณีสิกขาปัฏฐาสมาธียามีอิมณีอัฏฐสิกขาปัานีเรนะสุกดิญญตีเรนโภกาสัมปทา สิเรนาเนปติญน,นติตัตสมาสิรังวิสโสธะจีกินกา,านก่อนนะออดอกม่รายจารยต